พี่ๆท่านไหนนะคะกำลังมองหารถเก๋งทรง 5 ประตูเอาไว้ใช้งานสักคันนะคะ วันนี้ทรายพาชมทรายพาเลือกไม่ว่าจะเป็น Honda Jazz Honda City Toyota Yaris นะคะ 1.2 Sport คันนี้ประหยัดน้ำมัน หรือจะเป็นในส่วนของ Mazda 2 คันนี้ราคาดีประหยัดน้ำมันเช่นเดียวกันค่ะ รถปีสูง ทั้งหมดนี้นะคะ ไม่มีคันไหนไมล์ข้ามแสนเลยค่ะพี่ๆเดี๋ยวทรายพาชมทีละคัน เอาแบบดูคลิปนี้คลิปเดียวจบนะคะ ตัดสินใจได้เลยว่าจะจัดคันไหนดี รับชมคลิปนี้ให้จบห้ามพลาดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่กำลังมองหารถเก๋งใช้งานอเนกประสงค์นะคะ รถเก๋งทรง 5 ประตูแฮชแบ็กเอาไว้ใช้งานทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง yaris มือสองทรายเพชรยนต์นะคะ กับทรายที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับรถเก๋งทรง 5 ประตูนะคะ ทรงแฮชแบ็ก5ประตู 4 แบบ 4 สไตล์ด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลย Mazda 2 คันนี้นะคะ รถปี 2021 นะคะ ราคาดีมาก 379,000 บาทเท่านั้นนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Toyota yaris คันนี้บอกเลยราคาดีนะคะ เลขไมล์47,000 กิโลเท่านั้นค่ะพี่ๆหรือว่าจะเป็นในส่วนของ Honda City คันนี้นะคะ ถูกอกถูกใจวัยรุ่นหลาย ๆ ท่านมาก ๆ เลย ไมล์น้อยค่ะพี่ๆไมล์50,000 กิโลราคาดี 479,000 บาท Honda Jazz เครื่อง 1,500 cc เราก็มีให้ได้เลือกให้ได้ชมกัน คันนี้ไมล์80,000 กิโลเท่านั้นค่ะพี่ๆถูกอกถูกใจคันไหนนะคะ คุณพี่สามารถที่จะแคปรูปนะคะ แล้วแอดไลน์มาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือด่วนโทรเบอร์นี้ได้เลยเช่นเดียวกัน เบอร์ 096-825-6647 นะคะ โอเค ขออนุญาตเริ่มต้นที่คันแรก คันนี้นะคะเป็นแบรนด์ที่บอกเลย ฟังก์ชันไม่มีกั๊กไม่มีหวง และที่สำคัญราคามาดีมากๆสำหรับคันนี้นะคะ Mazda 2 เครื่อง 1.3C นะคะ รถปี 2021 ทรงแฮชแบ็ก5ประตูค่ะ คันนี้เลขไมล์35,000 กิโลเท่านั้นค่ะพี่ เรารู้กันอยู่แล้ว Mazda ไม่ห่วงออปชันแน่นอน ออกแบบตั้งแต่ช่วงหน้าภายในคือดูดีสวยน่าใช้มากๆ คันนี้นะคะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วพร้อมกับไฟ daytime ที่เป็นวงแหวนรอบโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ ในส่วนของตัวสีได้เป็นสีขาวมุกค่ะพี่ๆแล้วก็สีเนี่ยคือสวยฉ่ำวาวมากๆ ราคาดีค่ะ ราคา 379,000 บาท คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวทรายจะขึ้นตัววิ่งให้นะคะ ผ่อน 4 ปี ผ่อน 5 ปี ผ่อน 6 ปี ในส่วนของคันนี้จะผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่ ผ่อน max สุดได้นาน 7 ปี 84 งวดเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้สเกิร์ตมีติดไปให้แล้วรอบคันค่ะ ในส่วนของภายในสวยมากๆ ปกติ 1.3C พี่ๆ เราทราบกันดีตัว C นะคะ ได้เป็นเบาะผ้า ได้เป็นเบาะผ้านะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะคะแล้วในส่วนของคันนี้นี่เลย เจ้าของเดิมนะคะ ได้ทำการบุหนังมาให้แล้ว แล้วเป็นเบาะหนังสีส้มอิฐ คือมันเข้ากันแบบสวยมากๆค่ะพี่ๆ ซึ่งเราข้อดีของเราเลยนะ ในการที่เราได้รถคันนี้ไปใช้ คุณพี่ไม่ต้องไปเสียเงินทำเพิ่มเอง นะคะ ตัวสีตัวถังนี่คือสวยเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะภายนอกภายในสวยงามมากๆ แล้วก็ในส่วนของ Mazda ตามที่ทรายแจ้งไปเลยค่ะ ฟังก์ชันไม่มีกั๊กไม่มีหวงนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยคือ multifunction แล้วเรียบร้อยนะคะ หน้าจอวิทยุแบบยกขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวแอร์คันนี้ได้เป็นแอร์ปรับ manual แต่เป็นแอร์ปรับ manual ที่ออกแบบได้แบบดูดีมากๆเลยนะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ ปุ่ม control ต่างๆนะคะ สามารถใช้งานปกติดีทุกระบบอ่ะเดี๋ยวทรายจะขออนุญาตสตาร์ทให้พี่ๆได้ดูกันนะคะ ในส่วนของคันนี้ โอเคนะคะสตาร์ทแล้วติดเลย ตัวเครื่องไม่มีสะอึกใด ๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของเรือนไมล์ก็ไม่มีแบบว่าช็อตพึบพับใด ๆ เนาะ คันนี้เลขไมล์35,290 กิโลเท่านั้นนะคะ รถปี 2021 ราคามาดีมาก 379,000 บาท คันนี้ฟรีดาวน์ถ้าผ่อน 7 ปี 84 งวดนะคะพี่ๆ จะอยู่ที่ประมาณเดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ถูกใจทรายบอกเลยว่าห้ามช้า ในส่วนของคันนี้นะคะ ที่ทรายแจ้งไปคือเดิมสเปคโรงงานเนี่ยเราหาจากที่ไหนก็ได้ค่ะ เบาะผ้าทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ แต่คันนี้นะคะเจ้าของเดิมได้ทำการหุ้มหนังไปให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เราหาจากท้องตลาดแบบนี้ไม่ได้แน่นอนนะคะ นอกจากว่าเราจะเอาไปหุ้มเอง ซึ่งคันนี้คุณไม่ต้องเสียเงินในการทำเพิ่มเลย สเกิร์ตมีให้รอบคันแล้วตั้งแต่ช่วงหน้าด้านข้างนะคะ ยาวไปจนถึงด้านหลังเลยเซ็นเซอร์มีติดไปให้แล้วเรียบร้อย กล้องทงกล้องถอยคันนี้ก็มีแล้วเรียบร้อยครบๆเลยค่ะ ในส่วนของสปอยเลอร์คันนี้ก็มีติดไปแล้วเรียบร้อยด้านบนนี่เลยนะคะ เสาอากาศแบบครีบฉลาม shark fin แบบนี้นะคะ ตัวยางดูตัวยางหน่อย คันนี้ได้เป็นยางปี 2021 นะคะ ไม่เป็นไรตัวยางมีสึกหรอนิดนึง เดี๋ยวทรายจัดการเปลี่ยนใหม่ให้เลยไม่ต้องกังวลนะคะ โครงสร้างใดๆ คันนี้ไม่มีสนิมกินด้านล่างนะคะ แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างด้านหน้า ตัวโช้คสปริงต่างๆ ใช้งานปกติดีทุกระบบนะคะ นี่เลยสวยมากๆนะคะพี่ๆรับประกันเลยค่ะพี่ๆรถทุกคันในบริษัทเพชรยนต์นะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำไม่มีการกลับไมล์ไม่มีการกรอไมล์มาอย่างแน่นอนนะคะ เลขไมล์35,000 กิโลแจ้งไมล์35,000ค่ะพี่ๆนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะนำรถคันนี้ไปแล้วนะคะ สามารถที่จะนำไปเช็คที่ศูนย์มาสด้าได้เลยทั่วประเทศนะคะอ่ะโอเค ขออนุญาตนะคะ ทวนก่อนไปคันต่อไปแล้วกันนะสำหรับคันนี้นะคะมาสด้า2 1.3 4นะคะ รถปี 2021 ไมล์35,000 กิโล คันนี้ราคา 379,000 บาทเท่านั้นนะคะ อัตราการผ่อนกี่ปีทรายแปะไว้ด้านข้างตรงนี้แล้ว คุณพี่สามารถโทรมาหาทรายได้เลยนะคะที่เบอร์ 096-825-6647 ในการสอบถามรายละเอียดต่างๆนะคะ โอเคมาที่คันถัดมา คันนี้เป็นแบรนด์ตลาดที่ราคาดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะคะใช้งานอเนกประสงค์สุดๆสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Yaris 1.2 Sport รถปี 2022 นะเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 47,000 กิโลเท่านั้น ราคาดีมาก 439,000 นะคะ439,000 บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้เปิดตัวป้ายแดงนะคะพี่ๆประมาณ 600,000 กับ 4,000 บาท 600,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะป้ายแดงก็คือถือว่าราคาดี แล้วมาตอนนี้นะวิ่งไปประมาณ 47,000 กิโลนะคะ ราคาหายไปแล้วประมาณ 200,000 บาทนะคะ เหลือเพียงแค่ 300,000 ขออภัยค่ะ 439,000 เท่านั้น ฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็มนะคะ ด้านข้างตรงนี้นะ เดี๋ยวทรายจะทำการขึ้นเป็นตัววิ่งให้ว่าผ่อน 4 ปี 5 ปี 6 ปี 7 ปี จะผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่ ในเรื่องของรายละเอียดตัวรถนะคะ นี่เลยไฟหน้าได้เป็นแบบ Full LED แล้วนะคะ Full LED ตรงนี้หมายถึงว่าตรงนี้หลอดไฟใหญ่เนี่ยเป็น LED นะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟ daytime ก็เป็น LED เช่นเดียวกัน แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ แต่ในใดๆคือหน้ากระจังนี่คือสวยมาก เป็นสีดำตัดด้วยสี body สีขาวนะคะ slope สันเหลี่ยมฝากระโปรง คมๆเงาๆแบบนี้เลยค่ะนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวล้อนะคะล้อแม็กได้เป็นล้อขอบ 15 4 รูแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวยางนะพี่ๆตัวยางคันนี้ได้เป็นยางปี 2022 น่าจะเป็นยางที่ติดกับตัวรถออกมาจากศูนย์เลยนะคะ สวยมากๆนะ ในส่วนของตัวยางก็สมบูรณ์เช่นเดียวกัน โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม ไม่มีพลิกคว่ำจนหนักจมน้ำนะคะ ไม่มีการกลับไมล์ไม่มีการกรอไมล์ค่ะพี่ๆคันนี้ไมล์47,000 กิโล ไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนนะคะ แล้วก็รถปี 22 พี่ๆ รถปี 22 warranty ศูนย์ยังไม่หมดนะคะอ่ะมาในส่วนของด้านหลังกันบ้าง คันนี้นะคะ คิ้วกันสาดมีติดไปให้แล้วครบๆนะ body สีขาว ชุดตกแต่งสีดำนะให้ความดูดีทรงสปอร์ตมากๆ ด้านบนนี่เลยนะคะ ครีบฉลาม shark fin นะ ในส่วนของตัว เสาอากาศนะคะ นึกคำพูดนานไปหน่อย ในส่วนของเสาอากาศนะคะ ได้เป็นทรงครีบฉลามแบบ shark fin แบบนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ช่วงท้าย ทรง 5 ประตูอ่ะใช้งานอเนกประสงค์ ปึ๊บ เปิดขึ้นมานะคะ นี่เลยถาดรองท้ายก็มีไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของด้านหลังคันนี้ได้เป็นเบาะหนังทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังอันนี้คือเดิมศูนย์เลยค่ะพี่ๆนะคะ body รอบคันสวยแบบนี้นะคะ สวยๆเลยนะ พี่ๆท่านไหนอยากเข้ามาดูอยากเข้ามาทดลองขับใช้เรียนเชิญก่อนได้นะคะ ร้านเราอยู่ที่กรุงเทพมหานครนี้เองนะย่านมีนบุรีซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 ค่ะพี่ๆนะคะ อยากเข้ามาทดลองขับ อยากเข้ามาดูรถตัวจริง หรือจะนำช่างที่ชำนาญการที่คุณพี่ไว้ใจที่เราไว้ใจนะคะ มาเช็ครถคันนี้ก็ได้เลย ขอเปิดไปดูภายในสักนิดหนึ่งนะคะ คันนี้นะคะภายในนี่เลย คือข้อดีของคันนี้แบรนด์โตโยต้าตั้งแต่ปี 2019 ในการเปลี่ยนโฉมแล้วเนาะนะคะ จะได้เป็นเบาะหนัง และเป็น Airbag 7 ใบนี่นะคะ Airbag 7 ใบแล้วเรียบร้อยความปลอดภัยนี่คือถือว่าดีเยี่ยมเลย Airbag 7 ใบอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ Airbag 7 ใบจะอยู่ที่ 1 เลยนะคะพวงมาลัย 2 หัวเข่าคนขับนะคะ 3 หน้าซ้ายนะคะ 4 และ 5 จะอยู่ตรงเสา A ทั้ง 2 ฝั่ง 6 และ 7 นะคะพี่ๆ6 และ 7 จะอยู่ตรงเสา C ด้านหลังนะคะ ทั้งสองฝั่งซึ่งแปลว่านี่เลย Airbag มีรอบคันนะคะ ตัวเบาะตึงๆ สวยๆ แบบนี้นะคะ ไม่มีปริแตกเลยตัวด้ายนี่คือสภาพสมบูรณ์นะ ฟองน้ำไม่มียวบไม่มียกเลยนะคะ มาคู่กับเกียร์ CVT นะคะมาคู่กับเกียร์ออโต้ CVT 6 สปีดนะคะ ในส่วนของตัวหน้าจอคันนี้หน้าจอแบบทัชสกรีนนะคะ ตัวแอร์เป็นแอร์ปรับออโต้แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้นะเดี๋ยวทรายขออนุญาตนะคะ ในการสตาร์ทเครื่องให้พี่ๆได้ดูกัน คันนี้ได้เป็นกุญแจแบบไขนะคะ ได้เป็นกุญแจแบบไขแบบนี้ อ่ะ สตาร์ทเพื่อให้พี่ๆได้ดู โอเคนะคะ เลขไมล์47,000 กิโลค่ะพี่ๆ ไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนนะคะ หน้าปัดเรือนไมล์สีฟ้าแบบนี้ โอ้โห สวยงามมากๆเลยนะ ไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอน ไมล์47,000 กิโลนะคะ ในส่วนของราคา 439,000 บาท 439,000 คันนี้ฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็มนะคะ ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวทรายขึ้นเป็นตัววิ่งให้ ผ่อน 7 ปี ผ่อน 6 ปี ผ่อน 5 ปี ผ่อน 4 ปี จะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ โอเค ประมาณนี้สำหรับคันนี้นะ Toyota Yaris 1.2 Sport นะคะ รถปี 2022 เลขไมล์47,000 กิโลค่ะพี่ๆสำหรับคันนี้warranty ศูนย์ยังไม่หมดนะสำหรับคันนี้นะคะ เพราะว่าเพิ่งเบิกออกมาจากป้ายแดงประมาณ 2 ปีเองนะคะ แล้วก็ราคาก็หายค่อนข้างที่จะเยอะเลย พี่ๆท่านไหนกำลังมองหาความคุ้มค่าคุ้มราคารถมือสองนะคะ บอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดละนะคะ สนใจคันนี้อาแคปรูปนี้มาได้เลยนะคะ แล้วก็แอดไลน์มาหาทรายได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่าง 096-825-6647 เบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยนะคะ โอเค มาที่คันถัดมานะคะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่วัยรุ่นหลายคนนะคะ ต้องการที่จะใช้ต้องการตัวมากๆเลย แล้วก็ตัวสีตัวถังนี่คือสวยสมบูรณ์มากๆนะ คันนี้นะคะเป็น Honda City เครื่อง 1.0 Turbo นะคะ ตัว SV รถปี 2021 เลขไมล์คันนี้ 50,000 กิโลเท่านั้น นี่เลยชุดสเกิร์ตมีติดไปให้รอบคันแล้วเรียบร้อย ไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ สวยมากหน้าไฟนี่คือไม่มีการขัดมา แล้วตัวไฟนี่คือสวยงามสวยเงามากๆ หน้ากระจังสีโครเมียมแบบนี้ค่ะพี่ๆเป็นโครเมียมที่ไม่มีรอยเล็บแมวเลย เป็นโครเมียมที่สวยมาก ไม่มีร่องรอยของโครเมียมลอกโครเมียมพองนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวฝากระโปรงนี่เลย slope สันเหลี่ยมคมๆ ชัดๆ แบบนี้นะคะ สวยมากๆนะคันนี้สีเดิมแท้แน่นอนรอบคันนะคะ บอดี้ด้านข้างไม่มีร่องรอยบุบบุ๋มขูดขีดกับขอบฟุตบาทใดๆนะคะ สเกิร์ตมีตั้งแต่ช่วงหน้าช่วงข้างยันช่วงท้ายเลย กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะพี่ๆให้ความทรงสปอร์ตมากๆ เพราะว่าไฟเลี้ยวมันจะดูไม่ใหญ่เกินไปนะคะอ่ะแบบนี้สวยไหมสวยมากนะ ตัวสปอยเลอร์พร้อมกับสเกิร์ตท้ายคันนี้ก็มีติดไปให้รอบคันแล้วเรียบร้อย ด้านบนนะคะ เป็นครีบฉลามเป็นเสาอากาศแบบครีบฉลาม shark fin แบบนี้นะคะ โลโก้ Honda โลโก้ City ไฟทงไฟท้ายช่วงล่างนะคะ ก็ไม่มีแตกร้าว ไม่มีแตกลายงาใดๆสำหรับช่วงท้ายไฟท้ายอันนี้เลย เป็นแบบ LED Light Guiding แบบนี้นะคะ ตรงเนี้ยจะเป็นแถบโคมนำแสงนะคะพี่ๆเวลาเราสตาร์ทรถเนาะตัวโคมนำแสงตรงเนี้ยก็คือจะให้ความส่องสว่างแบบสวยมากๆนะคะ แล้วก็ภายในนี่เลย ด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับถาดท้ายอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินคันนี้มีครบแน่นอนไม่ต้องกังวลนะคะ ด้านในนะคะ ได้เป็นเบาะหนังทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังและเรียบร้อยสำหรับตัว SV ค่ะพี่ๆตัว SV เราจะได้เป็นเบาะหนังแล้วนะ เบาะหนังแล้วไม่ใช่เป็นตัว S ปกตินะคะ อันนี้เป็นตัวกลางก่อนจะไป RS เลยนะคะ ฟังก์ชันค่อนข้างที่จะครบ กุญแจ Smart Keyless นะคะ ระบบ Engine Start กุญแจ Smart Keyless เป็น Keyless ทั้ง 2 ฝั่งทั้งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเลยนะคะ Airbag 4 ใบ หน้า 2 ใบ หลัง 2 ใบนะคะ หน้าจอวิทยุแบบทัชสกรีน เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ ในส่วนของหน้าจอคันนี้มีขนาดประมาณ 8 นิ้วด้วยกันนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว Cruise Control นะคะ มีไปให้ได้ใช้ด้วยนะคะ Engine Start ใช้งานปกติดีทุกระบบนะคะ คันนี้รถปี 2021 เลขไมล์50,000 กิโลเท่านั้นค่ะพี่ๆ เข้ามาดูเข้ามาทดลองขับก่อนได้นะสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยเป็นเครื่อง 1,000 เทอร์โบที่ อัตราเร่งดีมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นเครื่อง 1000 cc ก็จริงนะ แต่ว่าเป็นตัวที่มีเทอร์โบนะคะ อัตราเร่งดีมากๆนะ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากได้รถที่อัตราเร่งดี ใช้งานอเนกประสงค์ด้วยนะคะ รถ 5 ประตูแล้วก็ที่สำคัญก็คือเดินทางกันเป็นครอบครัวก็ได้ใช้งานได้ทุกรูปแบบเลยนะคะสำหรับคันนี้ราคาดี 479,000 บาทเท่านั้น ประหยัดจากป้ายแดงไปประมาณ 200,000 บาท ถูกอกถูกใจนะคะ อัตราการผ่อนอยู่ข้างๆตรงนี้เลย เดี๋ยวทรายขึ้นเป็นตัววิ่งให้นะคะ ถูกใจรีบโทรมาหาทรายได้เลยนะ ที่เบอร์ 096-825-6647 นะคะ โอเคนะ มาที่คันถัดมานะคะ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เป็นแบรนด์ตลาดที่ใครๆหลายคนตามหามากๆนะคะสำหรับคันนี้นะ Honda Jazz 1.5S นะคะ รถปี 2019 คันนี้เลขไมล์80,000 กิโลเท่านั้นค่ะพี่ๆไมล์80,000 กิโลนะ คันนี้คือเป็นรถเจ้าของเดิมเป็นชื่อบริษัท เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่านะคะ ตัว S นะ ราคาประหยัดนะคะ ราคาประหยัด 400,000 กับ 9,000 ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนประมาณ 7,000 เดี๋ยวทรายขึ้นเป็นตัววิ่งให้เหมือนเดิมนะคะสำหรับ Honda Jazz คันนี้ คันนี้ได้เป็นโฉม GK นะพี่ๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้ากระจังนี่เลยสีโครเมียม สวยมาก ไม่มีเขาเรียกว่าโครเมียมลอกโครเมียมพองนะคะ ไม่มีกระไม่มีฝ้าใดๆ สลบสันเหลี่ยมฝากระโปรงคมๆเงาๆเลยนะคะ แล้วก็ไฟหน้าไม่มีเขาเรียกว่าตัวฮาโลเจนด้านใน ตัวจานฉายในส่วนของหลอดไฟฮาโลเจนไม่มีลอกไม่มีพองไม่มีกระไม่มีฝ้าใดๆนะคะ สวยมากมาพร้อมกับล้อกระทะพร้อมฝาครอบแบบนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนวางแผนว่าจะเอาคันนี้ไปแต่งไปตกแต่งเพิ่ม ตัว S เป็นอีกหนึ่งตัวที่สวยน่าใช้ แล้วก็น่าจะเอาไปแต่งเพิ่มสุดๆเลย เพราะว่าเป็นรถแจ๊สที่คือราคาเขาดีเป็นตัวเริ่มต้นเหมาะที่จะเอาไปแต่งเพิ่ม เพราะว่าถ้าสมมติเนาะเราเลือกเป็นในส่วนของตัวที่ท็อปแล้ว พอตัวท็อปแล้วเราเอาไปแต่งเพิ่มทรายคิดว่ามันไม่ค่อยน่าคุ้มเท่าไหร่นะคะ มาจัดคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคากว่านะ ถูกใจนะคะ อยากเข้ามาทดลองขับนะคะทรายเรียนเชิญเลยนะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ อยู่ที่กรุงเทพมหานครนี่เองนะคะ ย่านมีนบุรี ซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 นะคะเปิดขึ้นมาด้านในนิดหนึ่งคันนี้ได้เป็นกุญแจแบบไขนะคะ พวงมาลัยไม่มีมัลติฟังก์ชันนะ แต่มีแอร์แบ็กแล้วเรียบร้อยนะคะ หน้าจอวิทยุอาเล่นแผ่นเสียงต่อ AUX ต่อ USB ได้นะคะ หน้าตรงปรับแอร์เป็นปรับแอร์ manual แบบนี้นะคะ คันนี้เป็นเบาะผ้านะพี่ๆนะคะ แล้วก็นี่เลยสำหรับแบรนด์ Honda นี่เลยนะคะ ห้องเก็บของด้านหลัง เวลาเราพับเบาะแถวที่ 2 มา มันจะเป็นราบแบบนี้พื้นที่ราบเลยนะ เป็นช่องเก็บของได้เยอะสุดๆ ได้ใหญ่เลย ก็คือมันประหยัดพื้นที่นั่นเองนะคะสวยมากๆนะคะ รถหน่วยงานห้ามเจิมฝ้าหลังคาสะอาดสะอ้านเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ Honda Jazz 1.5S นะคะ รถปี 2019 คันนี้เลขไมล์80,000 กิโลค่ะพี่ๆ บอกเลยแจ๊สไมล์80,000 นานๆทีมีเข้ามานะ ไม่ค่อยมีเข้ามา ส่วนมากไมล์แสนนิดๆเนี่ยถือว่าว้าวแล้วนะคะ เพราะว่าแจ๊สเนี่ยคือเป็นรถที่ สวยน่าใช้นะคะ แล้วก็วิ่งได้เป็นล้านกิโลอยู่ละสำหรับแบรนด์นี้นะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจคันไหนนะคะ สามารถแคปรูป แล้วก็ทักมาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 096-825-6647 นะคะสำหรับวันนี้นะคะทรายกับรถทรงแฮชแบ็ก5ประตูทั้ง 4 คันนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก่อนจากกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ อยากจะแนะนำในส่วนไหนก็คอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะพี่ๆ สวัสดีค่ะ